เสร็จละ โอ้ย โอ้ โอ้ย ปวดขาเป่งเลย เอานะ เราต้องทน เราต้องสู้ เราจะหาค่ากับข้าวมื้อเย็น ปากท้องมันรออยู่ เปาเอ้ยตื่นได้แล้วลูก แม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนแต่ถ้ากินข้าวแล้วนะก็เก็บถ้วยเก็บจานล้างให้แม่ด้วยล่ะ แม่ไปก่อนนะ
<sighs> รู้แล้ว ทิ้งตังไว้ให้ด้วยนะแม่ คนจะหลับจะนอน
ของเมื่อวานก็วางไว้ตรงนี้นี่มีใครหยิบไปไหนหรือเปล่าวะเนี่ยหายไปได้ไงวะ เอ้า ออฟ แกเห็นของฉันวางไว้ตรงนี้ไหมมันมันหายไปเลยอ่ะ
ไม่เห็นนะครับป้านกวางไว้ตรงไหนลองคิดดูดีๆนะครับ
เออช่างมัน แบ่งแบ่งกัน เดี๋ยวฉันหาเอาใหม่
<laughs>
เถอะ โอ้ยงง
อ๋อ จึง สวย อืม อื้อหือ ทำไมฉันสวยขนาดนี้ล่ะ โอ้ เลิศ ผ่านค่ะ เออ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันไป เออแค่นี้ ดีนะแม่ทิ้งกุญแจไว้ให้ ไปได้
อ๋อ ดู ที่นอนก็ไม่เก็บ ผ้าห่มมันก็ไม่พับ โอ้ย พัดลมมันก็ยังเปิดไว้อีกตัวอีก ไอ้เปาเอ้ยเปา ทำไมกินไม่ล้างชามให้แม่ด้วยเนี่ยฮะ โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย มันจะบ่ายโมงแล้ว
เอ้า แม่ไม่ทำกับข้าวไว้เลย ดูสิล้างจานได้ แต่ทำกับข้าวไม่ได้ ไปขอเงินแม่ที่ทำงานดีกว่า แม่ แล้วเงินที่ฉันขอไว้เมื่อเช้าล่ะทำไมไม่วางไว้ให้ฉัน
แม่ไม่มีลูก
เซ็นข้าวร้านป้าแหม่มดีกว่า แล้วก็ให้ป้าแหม่มไปทวงกับแม่ จะกินให้อิ่มเต็มให้เต็มคาบเลย เออ สั่งไปฝากพักพวกด้วยดีกว่า บอกป้าแหม่มดีกว่าวันนี้วันเกิดแม่
โอ้ยหิวข้าว เอ้าขนมเอามาจากบ้านเนี่ยเราก็กินอันนี้ก็ได้
ป้านกครับ นายสั่งข้าวมาแจกในออฟฟิศผมเลยเอามาให้ป้านกสองกล่องครับ <laughs>
ฝากขอบคุณเจ้านายด้วยนะ ที่เอาข้าวมาให้อ่ะ
ครับป้า
ลูกมากินข้าวหรือยังนะ เก็บไว้กินพร้อมลูกดีกว่า เอา
ป้านกครับทำไมไม่กินข้าวล่ะครับ ทำไมกินขนมล่ะครับ
ป้าว่าจะเก็บข้าวเนี่ย ไปให้ลูกอ่ะ
ห่วงตัวเองบ้างครับป้า
ขอบใจนะ
ครับ
เดี๋ยวกินอิ่มแล้ว ฉันไปทำสวยต่อดีกว่า เออ สั่งไปฝากพี่ที่ร้านเสริมสวยด้วยดีกว่า
สุขสันต์วันเกิดนะป้านก กินกันให้อร่อยนะสองคนแม่ลูก
สวัสดีน้องชายรู้จักคนชื่อนกไหม
อ๋อป้านกอะครับป้านกเป็นแม่บ้านอยู่ในโรงงานนี่แหละครับ
ผมขอพบหน่อย
อืมได้ครับเชิญครับ เชิญครับ
อ้าว
เอ้าเนี่ยครับป้านกมาพอดีเลย
สวัสดีครับ เอ่อขอเชิญไปโรงพักหน่อยได้ไหมครับ
มันมันเรื่องอะไรกันเหรอคะ
คือ เดี๋ยวไปโรงพักกับผมดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
บอกก่อนได้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ใช่ครับ
คือลูกสาวคุณนกเนี่ยโดนจับครับ โดนจับ ข้อหามียาเสพติดไว้ครอบครองครับ
โอ้ย
ลูกแม่
โอ้ยแม่นก
ทำไมลูกทำแบบนี้ โอ้
ใจเย็นๆครับป้านก
แม่อุตส่าห์จะเอาข้าวไปให้กินที่บ้าน แม่จะต้องเอาข้าวไปให้กินที่โรงพักแทน
เออ
เดี๋ยวตามผมไปแล้วกัน
เออคุณตำรวจครับผมขออนุญาตพาป้านกไปเองได้ไหมครับ
ได้ได้ไป
ครับเดี๋ยวผมตามไปนะครับ
ตามไปแล้วกันนะ
อืม
ยังไงก็ต้องไปดูมันหน่อยแล้วกัน
ให้ป้านก
ยังไงมันก็เป็นลูกเรา
เด็กสมัยเนี้ยมันจะรู้ไหมว่าพ่อแม่ห่วงมันแค่ไหนเนอะ อืม
ขอบใจมากนะออฟ ที่อุตส่าห์ไปเป็นเพื่อน ป้าไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ป้านกครับ ทานข้าวก่อนสิครับตั้งแต่เที่ยงมาผมเห็นป้านกทานแต่ขนมอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สบายไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอุ่นให้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก ข้าวกล่องนั้นน่ะที่เอาไปให้ลูกกินน่ะมันก็ไม่ได้อุ่นเหมือนกัน
ผมสงสารป้านกอ่ะ ถ้าป้านกมีอะไรให้ผมช่วยอ่ะรีบบอกเลยนะครับผมเต็มใจมากเลย
ป้าไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ตั้งใจว่าจะไปกินข้าวกับลูกแม่ลูกสองคน
ป้านก ทานข้าวก่อนนะครับ อืมเอาป้านกทานข้าวก่อนเถอะ
สุขสันต์วันเกิดจ้าป้านก
มันเกิดใครไว้แม่ม
ก็ลูกป้าไปบอกกับฉันว่า วันนี้วันเกิดป้า สั่งกับข้าวตั้งหลายอย่าง นี่จ้าบิน
หืม โอ้สี่พัน
สี่พัน
อืมป้านก ทานข้าวเถอะห่วงตัวเองบ้าง
อ้าว ป้านกทำไมกินข้าวกล่องล่ะนี่ไม่ใช่กับข้าวร้านแบบนี้นะ สั่งกับข้าวมาตั้งหลายอย่างแล้วทำไมถึงได้กินข้าวกล่องล่ะ แล้วลูกป้าไปไหนล่ะกับข้าวก็สั่งมาตั้งหลายอย่างทำไมมาให้แม่กินข้าวกล่องแบบนี้ล่ะ โอ้โห มันหาเรื่องให้แม่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาป้านกทานข้าวเถอะ